มาช่วยมันไปเดี๋ยวมาคุยกัน เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งด้วยมันเป็นเรื่องของครอบ เดี๋ยวชุดมันเปียกเออมึงยังไงเนี่ยถอยไปก่อน อย่ามายุ่งไปไหม
ชุดมัน
เออชุดมันใส่ลำไม่ได้มึงโอ้โหบ้านนี้ไม่รู้เรื่องโอ้โห เดี๋ยวนี้ธุระก่อน
ออกไป
มึงอย่า
กลับไปเถอะ
กูบอกให้เดี๋ยวกูจะหมดความอดทนนะ
จะหมดหมดก็มาเลยได้เลย
สองสาม สองสาม สองสามมึงเป็นอะไร มึงบ้าไหมเนี่ย ยืนเฉยๆโอ้โหเนี่ย
โอ้เผลอแป๊บเดียวปากเป็นหอยกาบไปแล้ว
ปากเขา
หมดเลย แม่ง มึงอย่ามายุ่งเรื่องผัวเมียเขา
เก่งมากใช่ไหมถ้าเกิดเก่งมากแล้วก็องค์เทพพระราชเสด็จแล้
เฮ้ย
ว
ไอ้เพื่อนเทพราชมาวิ่งวิ่งวิ่ง
เออมามามาทางนู้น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 
มาทางไหน ไปนี่เพื่อไปนี่
มาทางนู้นก็มาทางนู้นก็มาทางนู้นก็มา ทางนู้นก็มาทางนู้นก็มา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เทพราชมึงมาทางไหนวะ
มาทางนู้นจ้ะ
เออมันมาทางนู้นใช่ไหม
ใช่
ดีเดี๋ยวกูจะได้ไปทางนี้
คุณเป็นสีปักใต้
ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไป
เพื่อนอะไร
นี้ขอเน้นๆนะ
ผู้หญิงมา
ไปไหน
กลับ
กลับไหน
กลับดิมึงอยู่ทำไมอ่ะแล้วกูมาคุยกูเนี่ย คุยกูแป๊บนึง คุยกูแป๊บนึง
แค่นี้ไง
กูให้มึงปั้มผู้หญิงมึงปั้มกู มึง
เจ็บไหมโดนไดไอ
ไม่เจ็บหรอก มึงฟังกูนะ
เขินมากไหม
ไม่เขินนะกูโง่เองอะ ไม่เป็นไรไม่ต้องปลอบใจกู
ผมหลังกระพือด้วยอ่ะ
แต่ตัวเองหล่อมากเลยนะตอนที่ปากกระพือ
เออ ไปไป กูจะกลับแล้ว มึงก็กลับกับกูด้วย กูให้ปั้มผู้หญิงมึงปั้มกู ปั้มกูกูก็ไม่ว่า หนวดมึงอ่ะกูจะกระจี้
เอ้า ก็มึงบอกให้กูไว้ไปต่อๆเวลาไซส์มึงแล้วมึงเสียว
ไปซะ มึงทำอะไรของมึงมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
ก็ทำอย่างที่เคยทำ
โอ้โหแล้วคนเยอะแยะมากมายเอากลับอีก กลับ มึงทำไมเล่าหลึงจังวะบาสช่วงเนี้ย
กลับรถตู้มึงหรือกลับเบนซ์กู
กลับรถตู้ กูกับมึงพักนี้ต้องแยกกันสักพักหนึ่ง เข้าใจไหมเข้าใจคำว่าแยกกันไหมคือกูอยากอยู่คนเดียวอ่ะ เข้าใจไหม ยังไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง
มันแดกบะหมี่เลยตอนนี้
กูต้องไปละถ้ามึงทำแบบนี้กูเขินอาย แล้วมึงทำแบบนี้มึงไม่อายคนบ้างไงเยอะแยะ
มึงจะอายอะไรเขาก็รู้อยู่แล้ว มึงอยู่กูมายี่สิบเอ็ดปียี่สิบสองปี กูก็อึดอัดกับเขาบ้าง
มึงขนาดเรื่องอะไร
ที่กูเป็นอย่างนี้กับมึงไง
มึงเป็นอะไรกูอ่ะ
กูรักมึงไง มึงไม่รู้หรอกว่ากูปกปิดเรื่องนี้มานานแค่ไหน พ่อกูปอกก็ไม่รู้
พูดอะไรอ่ะ
มึงนี่พักนี้มึงเอะอะนิดนึงมึงร้องไห้นิดนึงมึงร้องไห้มึงเป็นอะไรวะมึงจะคุยกันรู้เรื่องไหมวะกูถามจริงว่าบาสเอางี้ว่ะไหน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 แล้วมึงทำกูขนาดนี้นะกูเสื่อมเสียมากแล้ว นะคือกูยอมรับก็ได้มึงกับกู ยอมรับเลย
แล้วนั่งตบมือกันเหรอ
ใช่ มึงกับกูเป็นแฟนกันนะเอาง่ายๆเลย แต่จากวันนี้เป็นต้นไปนะมึงกับกูเนี่ยเราไปกันไม่ได้ละบาสกูขอโทษ
ทำไมละเอ็ดกูขอโทษมึงนะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ อย่าไปอย่างกูเลย กูยอมมึงทุกอย่าง
กูจำเป็นต้องไปบาสกูอยู่ไม่ได้แล้วช่วงนี้กูมีชื่อเสียงด้วย กูต้องไป กูต้องไปเจริญเติบโตกู มึงอยู่อย่างนี้แหละเพื่อน กูไปกับมึงไม่ได้แล้วที่รัก เราเลิกกันแค่นี้ มึงกับกูเลิกกันแล้วกูจะไปมีใหม่ด้วย